ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 18 เรื่องสนุกไปกับตัวเลขนะคะ เด็กๆเราลองมาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะว่า ตัวเลขในวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยตัวเลขนะคะจะเป็นตัวเลขที่เป็นหลักเดียวนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆเป็นเลขหลักเดียวนะคะ ซึ่งเลขหลักเดียวก็จะมีค่าตรงตัวเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็คือ zero zero แบบนี้นะคะ zero หมายถึง0เด็กๆทำมือให้เท่ากับเลข0เลยค่ะ0 one 1ไปต่อเลยค่ะ two 2ชูนิ้วขึ้นมา2นิ้วเลยนะคะ three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9ทั้งหมดนี้คือตัวเลขหลักเดียวนะคะ แต่ในวันนี้คุณครูจะขออนุญาตแถมให้เด็กๆอีกหนึ่งตัวค่ะ เลขนั้นก็คือ ten 10 10 ในที่นี้เด็กๆสังเกตมือไหมคะ นิ้วมือของเราทั้งสองข้างเนี่ยชูขึ้นมาจนครบทุกนิ้วเลย แสดงว่าถ้ามือของเราทั้งสองข้างนี้นะคะ ชูขึ้นมาหมด นั่นคือจำนวนเท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆลองมาดูเลข2รูปแบบกันนะคะ ซึ่งเลขที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นั้น คือเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทย ในเลขไทยนี้นะคะ จะใช้อยู่แค่ประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเลขฮินดูอาราบิกตัวนี้ เราจะใช้ได้ทุกๆประเทศเลยค่ะ เป็นเลขสากลนั่นเองที่สามารถเรียนรู้แล้วก็สื่อสารกันได้กับคนทั่วโลกได้เลยนะคะ นี่คือเลข1อาราบิก เลข1ไทย คำว่า1หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอก1ค่ะ2อาราบิก2ไทยสองอ2 3อาราบิก3ไทยสอามอ3 4อาราบิก4ไทยสออีสีสีไม้เอก4 5อาราบิก5ไทย เลข5ไทยจะมีม้วนหัวกลมๆด้านบนแบบนี้นะคะ หออาหาหาไม้โท5ทีนี้นะคะ นอกเหนือจากเลขไทย1ถึง5แล้วเด็กๆไปดูต่อกันเลยค่ะ ลองไปนับจำนวนนะคะ ลูกวอลเลย์บอลกับจำนวนตัวเลขนะคะว่าสัมพันธ์กันหรือเปล่า 1 นี่คือเลข1อาราบิกถูกต้องค่ะ 1 2 นี่คือเลข2 1 2 3 และนี่ก็คือเลข3 1 2 3 4 นี่คือเลข4ค่ะ 1 2 3 4 5 นี่คือเลข5 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราได้รู้จักกับ เลขไทยไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเลข6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้นะคะเราก็จะมาเขียนให้เด็กๆดูนะคะว่าเลข6ไทยเขียนแบบไหน เลข6ไทยเขียนเหมือนวอแหวนค่ะ แต่ว่ามีหางขึ้นไปแบบนี้นะคะ พอ6แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาต่อสไลด์นี้กันเลยค่ะ สไลด์นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบวกเลขนะคะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วสังเกตช่องคำตอบตรงนี้นะคะว่าเด็กๆคิดว่ารูปภาพลูกบอล2ช่องนี้บวกกันแล้วจะได้เท่ากับจำนวนนี้ จริงหรือไม่ ดังนั้นเราจะต้องมาพิสูจน์กันนะคะ โดยการนับเลยค่ะ 1 2 3 4 นี่ก็ได้4ไปแล้วนะ บวก 1 2 3 4 4บวก4เท่ากับ4หรือเปล่าคะเด็กๆ ทีนี้เราจะรู้คำตอบได้อย่างไร เราก็จะต้องไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆอนุบาลแล้วนั้นเนี่ย เราก็จะใช้การชูนิ้วนับกันเลยนะคะ หรือถ้าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ใกล้กัน คุณครูจึงไม่สามารถสอนวิธีการนับแบบนับนิ้วนะคะ คุณครูก็จะสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการบวกโดยการ ใช้การนับรวมกันค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกคือการรวมกันนั่นเอง เอาละนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ เป็นการนับรวมกันได้คำตอบคือ 8 ดังนั้นคำตอบที่อยู่ด้านบนแสดงว่าเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ลูกบอล1ลูกกับลูกบอลอีก2ลูกรวมกันเป็น3ลูกจริงหรือไม่ นับรวมไปเลยค่ะ 1 2 3 ถูกต้องค่ะ ต่อไปลูกตะกร้อนะคะ ใน2ช่องรวมกันบวกกันแล้วได้5จริงหรือไม่ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ ให้ครบกับจำนวนเลยค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ครบนะคะจำนวนตัวเลขไทยยังไม่ครบนะคะ คุณครูขออนุญาตมาสอนต่อในหน้านี้เลยนะคะ เด็กๆลองดูกันนะคะ เลขไทยเลขแรกที่คุณครูบอกเด็กๆไปก็คือ เลข1ไทยนะคะ 1ไทยก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะลูก ต่อไปเลข2ไทย อันนี้ยังไม่ใช่การบ้านนะคะ อันนี้เรียนก่อนเนาะ ต่อไปเลข3ไทย ต่อไปคือเลข4ไทย เลข5ไทย เลข6ไทย เลข7ไทย เลข8ไทย เลข9ไทย และ เลข10ไทย เลข10นะคะ ก็คือจะเป็นเลข1กับเลข0เนี่ยมารวมกันนั่นเองค่ะ เลข0ถ้าอยู่ด้านหน้าจะไม่มีค่านะคะ แต่ถ้าอยู่ด้านหลังแบบนี้จะมีค่าแน่นอนค่ะ ยิ่ง0เยอะยิ่งค่าเยอะมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดู เลขไทยนะคะ ที่ตรงกับเลขอาราบิกนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้เป็นสีแดงคือเลขอาราบิกนั่นเองค่ะ เลข1นะคะ ก็จะเป็นเลข1แบบนี้ ส่วนเลขอาราบิกเลข2ก็คือแบบนี้ค่ะ อาราบิกเลข3เลขอาราบิกเลข4 เลขอาราบิกเลข 5 เลขอาราบิกเลข 6 ค่ะ เลขอาราบิกเลข 7 เลขอาราบิกเลข 8 ค่ะ เลขอาราบิกเลข 9 และเลขอาราบิกเลข 10 ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาฝึกให้เด็กๆเนี่ยอ่านจำนวนตัวเลขไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เลขแรกก่อนนะคะ ก็คือ 1 มาเขียนวิธีการเขียนคือ หอ นอ อือ งอหนึ่ง หนึ่งไม้เอก 1 ค่ะ ต่อไปเลข 2 สอ อ งอ แบบนี้คือ 2 นะคะ 2 ต่อไปเลข 3 ค่ะ สอ สระอา มอ แบบนี้คือ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ 4 ก็เริ่มต้นจากสอเสือเหมือนเดิมค่ะ สอ อี สี ต้องเติมไม้เอกนะคะ สีไม้เอก 4 ต่อไปนะคะ เลข 5 ค่ะ ภาษาไทยก็คือ หอ อาหา หาไม้โท 5 ค่ะ ต่อไปกันนะคะ เลข 6 ค่ะ เริ่มต้นจากหอหีบค่ะ หอโอกอ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะ เลข 7 นะคะ ขออนุญาตยกลงมาด้านล่างเลย สระเอ จอจาน จอเอ มีตัวสะกดนะคะ ดอ 7 แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เลข 8 นะคะ สระแออยู่ด้านหน้า ปอ แอดอ 8 เวลาเราสะกดเราจะสะกดปอปาก่อนนะคะ ก็คือพยัญชนะต้นนะคะ เราจะไม่สะกดสระแอปอปาดอเด็ก8แบบนี้ไม่นะคะ แต่เราจะสะกดเป็นปอแอดอ8ค่ะ ต่อไปนะคะ สระเอานะคะ มี A กับ R แต่ว่าสระเอต้องอยู่ด้านหน้า พยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ กอเอาเกา ต้องเติมวรรณยุกต์นะคะ ไม้โท กอเอาเกาเกาไม้โท9ค่ะ และเลขสุดท้ายก็คือเลข10นะคะ สอ อี บอ 10 แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทำการบ้านนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาฝึกเขียนการบ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าการบ้านที่คุณครูจะให้เด็กๆนั้น คือการบ้านอะไร เนื่องจากเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะ ดังนั้นคุณครูจะให้เด็กๆทำการบ้านเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ โดย ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงในสมุดของตนเอง ถ้าเป็นเลข1นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปอะไรก็ได้ด้านบนนะคะจำนวน1หรือว่าเราจะวาดรูปด้านล่างดีอ่ะคุณครูให้โอกาสนะคะ จะใช้ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นด้านบนให้เขียนก็ได้ค่ะ อ่ะสำหรับน้องอนุบาล1นะคะ เขียนตัว2บรรทัดไปเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัวเลข 1ค่ะ เพราะว่า0ไม่มีค่า เลข1อาราบิก ตรงกลางให้เขียนเป็นเลข1ไทย นะคะ ด้านหลังให้เขียนเป็น หอ นอ อือ งอ 1 1ไม้เอก1เด็กๆเขียนแบบนี้นะคะ ไปสักประมาณ3บรรทัดนะคะ แค่3บรรทัดก็พอค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับ1ในวันนี้คุณครูขออนุญาตวาดรูป ตัวอย่างยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเป็นรูป มีกอหญ้า1กอแล้วกันนะคะ เป็นกอหญ้า เป็นกอหญ้า1กอนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ตกแต่งกอหญ้าของเด็กๆให้สวยงามนะคะ มีการระบายสีด้วยเห็นไหม กอหญ้า1กอนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากวาดเนาะ แต่จำนวนคือจำนวนจะต้องเท่ากับตัวเลขที่เราเขียนลงไปนั่นเองค่ะ ถ้าเราเขียนจำนวนตัวเลขเท่าไหร่แล้วก็ใส่จำนวนนั้นลงไปนะคะ เด็กๆ ระบายสีให้สวย แต่ว่าคุณครูทำในแท็บก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะ สมมุติ ว่าสวยแล้วกันเนาะเด็กๆเนาะ ทีนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ก็เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองเนาะ ให้ผู้ปกครองเนี่ย เขียนให้หน่อย ว่าเด็กๆวาดรูปอะไรนะคะ อย่างเช่นภาพนี้ก็คือ อันนี้ก็ให้เป็นลายมือผู้ปกครองเลยนะคะ กอหญ้า กอหญ้า1กอ ทำไมถึงต้องเขียน เพราะว่าบางทีเวลาครูตรวจครูจะไม่เข้าใจนะคะ อย่างเช่น วาดกอหญ้ามา1กอ แต่ว่ามีดอกไม้3ดอก เอ๊ะ ถ้าไม่เขียนมาว่านี่คือกอหญ้า1กอ คุณครูก็จะเข้าใจว่าเด็กๆวาดดอกไม้มาเท่ากับจำนวน1หรือเปล่า แต่ว่าคำตอบนั้นก็จะกลายเป็นคำตอบที่ผิดไป ดังนั้นจึงขออนุญาตให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนกำกับคำตอบมาให้คุณครูด้วยในเรื่องของการวาดภาพนั่นเองค่ะ ส่วนของพี่อนุบาล2นะคะ คุณครูขออนุญาตเพิ่มค่ะ เพิ่มอะไร เพิ่มแถวนะคะ ของอนุบาล1เนี่ย ให้ใช้3แถว แต่ของพี่อนุบาล2เนี่ย ให้ใช้ การเขียน5แถวเลยค่ะ เขียนไปเลยค่ะ5แถวนะคะ แล้วค่อยวาดภาพเข้ามาให้คุณครูนะคะ